นักบินอะไหล่ยนต์บ้านโคกตำบลกลางใหญ่อำเภอเคืองในอุบลราชธานี
ครับ
ขอต้อนรับท่านผู้เกียรติแฟนๆหมัดมวยทุกท่านนะคะคู่แรกคู่เปิดหัวค่ะรุ่นเล็กๆนะคะ21 กิโล พยัคฆ์มงคล อลงกรณ์มวยไทยนะคะแดงน้ำเงินก็ ศรรามเล็กสท.วิทวัส
ครับ
ลงตัวไปกลับกันที่
10,000 บาทครับโอ้โห
10,000 บาทนะคะ
11,000 บาทเนาะ 11,000 บาทนะ
11,000
มาเพิ่มทีหลังลืมไป <laughs>
ฝั่งละ 5,500
11,000 บาทครับ ครับผม
อ่ะเชิญคุณลุงหน่อยอ่ะ
กรรมการพรประเสริฐศรีโบราณนะครับ อยู่บนเวที กรรมการท่านแรก ตอนนี้อาจารย์บอกพักกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแบ่งกันพูดไป <laughs> แบ่งกันพูดไป ไม่ว่ากันครับทีมงาน นะครับ คู่เปิดเกม 11,000 บาทครับ 11,000 บาทเอากี่ยกดี
เอา
5 ยกครับ
ห้ายกนะครับชกสองพักสองนะครับ
โอเค โอเค
โอ้แฟนๆที่อยู่ด้านนอกนะครับรีบขยับเลยครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านในเลยครับคู่แรกคู่เปิดหัวนี่ก็ 11,000 ครับ แดงนี่ก็ยอดมงคลพยัคฆ์มงคลนะครับอลงกรณ์มวยไทย ลูกหลานจากอำเภอพายุศรีสะเกษนะครับ ส่วนน้ำเงินครับศรรามเล็กสท.วิทวัสนี่ก็จากอำเภอเมือง ยโสธรนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีครับแฟนๆ
พรประเสริฐศรีวรา อาจารย์พรประเสริฐศรีวราครับลูกชายของอาจารย์สุนทร วันนี้ทีมงานเดินทางตัดสินครับ
อาจารย์สุนทรวันนี้ไม่ได้เดินทางมาครับ
ยังไม่ถึง
เนื่องจากงานเลี้ยงของท่านสจ.ดร.วิชิตอ่องละออครับวันนี้วันเกิดนะครับ เลี้ยงต่อครับไม่ได้มาครับ
มาดแมนเมืองยโสครับทีมงาน เขียนโสอย่างนี้นี่ทีมกำกับ ทีมงานศรีสะเกษครับมุมแดงครับวันนี้ได้สู้
ช่างถาครับ
ตัวจริง
จอมคาถาครับ หรือว่าถาวรไกรศรีครับป้อนน้ำถอดมงคลให้กับลูกศิษย์นะครับ ตอนนี้บนล็อกผู้บรรยายนี่หอมเตี๋ยวครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คู่แรกก็ปล่อยไปก่อนครับคู่แรกยกครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว ผ่านหัวตัวเท่ารุ่งภูธร คู่นี้เป็นไง
เอาแล้ว
ขอบคุณอาจารย์สมัยทองดี
นี่
นี่ทีมงานประกบคู่
ทางด้านของพยัคฆ์มงคลครับฝั่งแดงนี่ เดินขยับแล้วครับ ลูกศิษย์ของช่างถา วันนี้ชุดใหญ่ครับทีมงานศิษย์หม้อน้ำอลงกรณ์มวยไทย มีทั้งพยัคฆ์คำรณครับนี่อดีตดาวดังครับ ช่วงนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ จันทร์ประเสริฐศรีบัวลาครับผู้ชี้ขาดครับนี่สายมาทีหนึ่ง เข้ามา ขวางครับ เสียบครับ ศรรามเล็กก็สู้เหมือนกันครับ นี่ก็น็อกมา8ไฟครับทางด้านศรรามเล็ก
เข่าเจอเข่าฮะ
10 ไฟนี่น็อก8ไฟนะครับชนะคะแนน2โอ้ไม่ธรรมดาครับ5 ยก5 ยกชก2พัก2ครับเดินกระชับพื้นที่ไปเรื่อยครับ ทางด้านพยัคฆ์มงคลนะ
เอา
นี่เอาคืนศรราม
โอ้ยเข่าเหมือนกัน สู้ในสู้ใน
เขาชนเข้าแล้วครับ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยก็ดีใจกับพี่นักบินครับมหาหินนี่ก็พลิกล็อก
ชนะเลยชนะพลิกล็อกโอ้
โอ ราคาเป็นรองได้ยังไงครับเมื่อตอนกลางวัน
ผมให้ต่อ50ขึ้นมา โอ้
11,000ครับคู่แรกคู่เปิดหัวครับ ศึกมวยมันวันเปิดค่ายมวยนักบินอะไหล่ยนต์ครับ แข้งขวามาเสียบขวาซ้ายคืน ซ้ายมาศรรามออกขวามาซ้ายมาซ้ายซ้ายคืน
เอา
ซ้ายครับ
โอ้เข่าชนเข่าครับถือว่าสุดยอด
เข่าศรีสะเกษกับยโสธรครับ
หมดยกที่หนึ่งครับหมดยก
ต่อไปก็เกมยก2นะครับ5 ยกชก2พัก2 ฝนก็หยุดนะครับแฟนๆก็แจ้งคนทางบ้านนะครับที่จะเดินทางมาครับ
วันนี้สลับกันนิดหนึ่งครับเห็นพอทิศ
บอกต่อๆกันไปครับ
อิ่มแล้ว เอาช่วงนี้เชิญครับ พอทิศเชิญครับ
โอ้ขวางมาแล้วศรรามครับเอาไปขวา อ้าว แม่ได้ใหญ่ครับได้ใหญ่ครับศรราม ขณะที่ ยอด ไอ้พยัคฆ์มงคลเนี่ยก็ใช่ย่อยครับสู้ยิบตาเข่าชนเข่าโอ้ลูกหนักมาแล้วศรราม โอ้การแทงยอดหน้าเลยครับเอาแยก
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงลงมาเชียร์ข้างล่างครับ ลงมาเชียร์ข้างล่าง ดูมุมมองเป็นตัวอย่างครับดูตัวอย่าง เอาเจอเข่าครับ อย่าขึ้นไปข้างบนนะพี่เลี้ยง เราเป็นเวทีมวยมาตรฐานแล้ว
เอาเข้ามาครับพยัคฆ์มงคลซ้าย ซ้ายคืนครับศรราม
โอ้โห
นี่แค่ยกสองครับ ยืนไม่ห่างครับคู่นี้ครับ โอ้ยบาทาลูกพักครับแหมทีบยอดหน้าเลยครับ นี่เจ๊คองร้อยเอ็ดก็มาแล้ว หักไม่ลงครับเอาแยกครับ หมดยกที่สองครับ
ขยายมาสัก2 เมตรนะครับ
ต่อไปก็เกมยกสามครับ โอ้พอเดชไฟฟ้าก็มาแล้ว เซียนบุญมีนนม่วงอย่างนี้นะครับ
เซียนขาว TOT นะครับบุญมีโนนม่วง
FC รายการคนข้างสังเวียนนะครับ
เสียวัดหน้ามอก็มาเสียวัด
โอ้แข้งขวาคือด้วยขวาเอาเขา ว่ากันด้วยเพลงเขาอีกครับ แม่พี่อุทิศครับเป็นยังไงครับ
โอ้ เอาแล้วครับ ศรีสะเกษกับยโสธร โอ้ยโสธร ตัดผมเตียนรายนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน ช่างผาก็โอ้
โอ้เอา ยกสามครึ่งทางครับ ถือว่าเป็นยกสำคัญครับพี่อุทิศ
โอ้ยกครึ่งทางยกครึ่งทางยกออกอาวุธ
โอ้โหหักอีกแล้ว โอ้แข้งขวามาอีกศรรามเอาเขาคืนแทงมาอีก เอามาเป็นชุดเหมือนกันครับพยัคฆ์มงคลครับเอาชุดนี้ครับ
เอาแล้วครับ
เอาแล้ว
กองเชียร์ทางศรีสะเกษก็ได้เฮเหมือนกันแล้ว
อย่าหมดใจเหี่ยวนะอย่าหมดใจเหี่ยว เอาขวางแล้วพยัคฆ์มงคลขวางแล้ว
โอ้ลุงภูธรต่อยยังกับมวยเงินแสนเลยนะนี่ โอ้ดูการออก วิทย์
โอ้แข้งมาครับเอาขวาง ขวางเอาเสียบซ้าย เริ่มจะไม่ลงแล้วครับตอนนี้ นี่ทีมงาน โอ้ทีมทำลายจังหวะครับศรรามจ่อล่างไปทีนึง ของในซ้ายขวาคืน เอาแล้วโอ้ซ้ายมา3 เมตร 4 เมตร
โอ้แกซอยใหญ่เลยทีเดียว ศรรามเล็ก
ถูกคู่ครับหมดยกที่3ครับเพชรแดง
โอ้ เดินเร็วหน่อย กระชับพื้นที่ให้แคบเข้า ผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการ
โอ้มาแล้วครับต้อนรับด้วยครับ
เสียแหล่สอรวมพลังอาจารย์หนุ่ยเมืองอำนาจ เจ้าของปลา
แต่พอคิตตี้เนี่ยยังไม่เห็นพอคิตตี้ อ้าวยกที่4ครับ โอ้แม่ลูกหนักลูกใหญ่ครับศรราม ขณะที่พยัคฆ์มงคลนี่แม่
อ้าวพยัคฆ์มงคลศรรามเล็ก
โอ้
โอ้ดูกองเชียร์กองเชียร์ฟังเสียงกองเชียร์
นี่ทำได้ทำไปครับอ้าวแข้งขวาไปทีนึง นี่ศรรามบอกว่าเข้ามาเพื่อน ขวาไปอีกทีนึง
โอ้ พยัคฆ์มงคล
เอาขวางเอาเสียบ
โอ้ แกโชว์ความแข็งแรงว่างั้นเถอะ
โอ้แข้งขวาครับ ทีบครับอ้าว จ่อล่างไปอีกทีนึงเอาขวาคืนซ้ายปัดเสียบคืน้
โอ ย
อ้าว
ถอยยังกับมวยคู่เอกแล้วครับแบบนี้ อาวุธนี่
อะไรจากขไหนมาครับคู่แรก
โอ
แข้ง้ไปเสียบเสียบเสียบอ้าว เอาแรงขึ้นมาอีกครั้งครับพยัคฆ์มงคล
โอ้ พยัคฆ์มงคลก็ไม่ธรรมดา หมอนี่สลาดด้วยเมื่อยนี่แล้วให้กรรมการแต่งตัวให้ เพราะได้เศร้ามีแห้งว่าสันว่า
เอาลูกถีบมา ไม่อยากให้เข้าใกล้เลยครับศรรามเอาขวางอีกแล้วโอ้โห หมดยกที่4ครับ เข้าว่าคานล่างถวยเข้ามา
โอ้ย กรรมการก็ส่งเสือเปื้อนเม็ดทั้งหลังเพิ่นก็ได้
อ้าวยก5ยกสุดท้ายครับ
ยกตัดสิน
2 นาทีสุดท้ายพี่อุทิศ
11,000 11,000 ชนะเอาไป
ต้องบอกว่าสู้กันมา4ยกเต็มๆพละกำลังนี่ไม่ตกเลยพี่อุทิศ แสดงว่าการฟิตซ้อมนี่สุดยอดครับ
อ้าว
โอ้ไม่แน่อาจจะมีภาค2ครับ ไฟต่อไปนี่ถ้ามีภาค2น่าจะมีการชั่งน้ำหนัก จบยกสุดท้ายครับรอผลอย่างเป็น ท่านที่2ครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับชูมือให้กับน้ำเงินนะครับ ศรรามเล็กสท.วิทวัสนะครับ